สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้จะพามาดูกล้วยน้ำว้านะครับ มะลิอ่อง ซึ่งเป็นกล้วยที่ได้ชื่อว่ามีธาตุอาหารเยอะที่สุดในบรรดากล้วยนะครับ วันนี้น่ะเราปล่อยให้เขาสุก คาเครือ นะครับ เพื่อว่า เราอยากจะได้ธาตุอาหารที่ว่าเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับในกรณีที่เขาจะสะสมเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลเนี่ย ฮะ แทนที่เราจะตัดเขาไปบ่มนะฮะเราก็ปล่อยเขาสุกคาเครือเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อการค้าคือเราทำเพื่อ รับประทานเองบริโภคเองภายในครัวเรือนของเรานะครับทีนี้เนี่ยการทำแบบนี้นะก็คือหนึ่งคือเราจะได้กล้วยที่รสชาติที่แบบ เนื้อนี่หนึบแล้วก็ รสชาติที่จะดีกว่าที่เราจะเอาไปบ่มนะครับคือสุกคาต้นเนี่ยเกือบ 100% นะครับ ทีนี้ก็ <coughs> อันนี้เป็น จะสุกเยอะแล้วเนาะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะชิม ให้ดูสักลูกหนึ่ง เนี่ยนะครับ ลูกโตมากเลยนะครับ ลูกโตมากเพราะว่าเราปลูกแบบ อินทรีย์ 100% นะครับ ไม่ใช้แม้กระทั่ง ขี้งัวขี้ควายขี้ไก่ขี้เป็ดไม่ใช้นะครับที่นี่นะครับยืนยันให้เป็นรูปธรรมได้เลยว่าเนี่ยนะครับ ต้นโตๆนะครับนี่แต่ละต้นเนี่ยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปลูกโดยไม่ขุดหลุมด้วยนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปวิดีโอให้สมาชิก แล้วก็พี่น้องได้ดูแล้วนะครับว่า ปลูกแบบไม่ขุดหลุมเนี่ยประโยชน์เขาคืออะไรแบบไหนนะครับคือเราจะรื้อเราก็รื้อง่ายนะครับเนี่ยแค่เอาจอบมาเอาเสียมมาแซะแซะงัดแซะงัดออกเฉยๆไม่ต้องขุดให้เหนื่อยนะครับ และปลูกวิธีนี้เราจะได้หน่อเยอะด้วย ถ้าเกิดเกษตรกรท่านไหนเนี่ย ทำกล้วยเนี่ย ขายหวีด้วยขายหน่อได้ด้วยนะครับเพราะว่าหน่อโตๆเนี่ยโตๆเนี่ย เอาแค่50 บาทก็พอแล้วในระหว่างที่ตลาดขาย50 บาทเนี่ยตลาดขายแค่นี้เองนะครับแต่ถ้าเราขายอย่างเงี้ย50 บาทเนี่ยแต่ต้องมาเอากับสวนนะครับเพราะว่ามันต้นใหญ่ส่งเคอรี่ไม่ได้นะครับ ถ้าจะส่งเคอรี่ก็ต้องต้นหน่อประมาณนี้นะครับ50 บาทเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อันนี้ไม่ได้ ยกย่องว่ากล้วยของตัวเองอร่อยนะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้อง <coughs> ถ้าพี่น้องท่านไหนเนี่ย เคยกินกล้วยที่เขาปลูกแบบ ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ขี้งัวขี้ควายปลูกแบบสไตล์ที่แบบนักวิชาการเขาบอกมานะครับ แล้วพี่น้องได้เคยมาชิมกล้วยแบบเนี้ย พี่น้องจะรู้ว่ามันแตกต่างกันจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้ยกย่องว่าปลูกวิธีเนี้ย มันจะนั่น คือเนื้อเนี่ยจะเหนียวหนึบ นะก็รสชาติเนี่ย อร่อยมาก แล้วก็ลูกใหญ่ กินลูกหนึ่งได้อิ่มเลยนะครับ หลังจากที่เราตัดไปแล้วเนี่ย เราก็จะทำการรื้อกอนะครับ ถ้าเราจะไว้ก็ไว้ได้สักต้นสองต้น เพื่อจะขึ้นให้เป็นแทนกอเก่า แต่ถ้าเราจะแยกไปปลูกให้หมดเลยก็ได้นะครับแยกปลูกแล้วก็ ปรุงดินตรงนี้ใหม่ แล้วก็ปลูกใหม่สักต้นหนึ่งไว้ที่เก่านะครับ ทำได้หลายวิธีนะครับ อร่อย เสียดายนะครับกล้วยนาคเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ถ่ายทำไว้ให้สมาชิกดูกล้วยนาคน่าจะลูกโตกว่านี้เกือบ2 เท่านะครับ แล้วกล้วยนาคเนี่ยเป็นกล้วยที่อร่อยมาก มีเอกลักษณ์เรื่องกลิ่นเป็นของตัวเองนะครับ จะหอมหวานแล้วก็เนื้อนี่แน่นหนึบนะครับ ถ้าใคร สมาชิกท่านไหนเคยกินกล้วยที่ปลูกแบบวิธีเนี้ย พอกัดคำแรกปุ๊บจะรู้เลยว่าอ๋อกล้วยนี้เนี่ยปลูกสารพิษ 100% กล้วยนี้เนี่ยใช้เคมี รสชาติมันจะต่างกันและความเหนียวของเนื้อกล้วยเนี่ย มันจะต่างกัน กล้วยสายพันธุ์เดียวกันนี่แหละครับ กล้วยน้ำว้าเดียวอันเดียวกันนี่แหละแต่วิธีปลูกวิธีการดูแลวิธีการจัดการต่างกัน รสชาติแล้วก็ความหนึบของเนื้อเนี่ยก็ต่างกันด้วย นี่คือเรื่องกล้วยกล้วยซึ่งไม่กล้วยเลยนะครับ แต่เนี่ย เป็นเรื่องที่ผมยืนยันให้เป็นรูปธรรมแล้วว่าการปลูกพืช โดยเราใช้หลักการธรรมชาติเนี่ยนะครับขอให้เข้าใจแค่อย่างเดียวหลักการธรรมชาตินะครับ อย่างอื่นเนี่ย ไม่ต้องไปคิดเลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่า ถ้าเราทำแบบนี้เราจะได้กินไหมถ้าไม่ใส่ปุ๋ยจะได้กินไหมต้องไปหาขี้งัวขี้ควายไหมต้องไปใส่ปุ๋ยสูตรปลูกปุ๊บต้องเอาปุ๋ยยูเรียมาใส่ไหมโตขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วค่อยเอาปุ๋ย ตัวกลางสูงไหมพอเป็นลูกแล้วก็เอาตัวกลางอุ้ยไม่ต้องให้ยุ่งยากวุ่นวายครับ หญ้าเรานี่แหละอย่างเดียวจบเลยนะครับบวกกับน้ำหมักปลา น้ำหมักปลาสูตรของอาจารย์ธงชนะพรหมินะครับ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านผัก ผมใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเป็นสูตรของอาจารย์ธงชนะพรหมินะครับ สุดยอดมาก ใช้เวลาหมักแค่ปีเดียวนะครับหมักแค่ปีหนึ่งแล้วมาขยายอีกก็ประมาณปีครึ่งก็ใช้ได้นะครับ เป็นน้ำหมักที่สามารถจัดการในทุกอย่างในเรื่องสวนนะครับอันนี้ต้องขอยกความดีความชอบให้กับอาจารย์หงชนะพรหมีนะครับที่ท่านได้ คิดค้นมาแล้วก็แจกจ่ายให้เป็นองค์ความรู้กับสมาชิกเกษตรกรทั่วโลกทั่วไทยนะครับ เนี่ย นะครับเนี่ยดูครับเนี่ย ไม่มีปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียว ไม่มีขี้งัวขี้ควายแม้แต่เสี้ยวเศษธุลีหนึ่งนะครับ ทุกอย่างที่เกิดจากเนี่ยเศษหญ้าเศษฟางเศษไม้ในสวนของเราทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยผมขอยืนยันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ ขอให้เป็นความมั่นใจให้สมาชิกเกษตรกรที่อยากจะหันตัวมาทำเกษตรนะครับอย่าคิดมาก อย่าเยอะ อย่าเยอะ ทำอะไรให้ง่ายๆไว้นะครับ ใช้ วัสดุที่เรามีอยู่ในพื้นที่ของเรานี่ให้เป็นประโยชน์ให้สูงสุดนะครับไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปหาเกษตรที่อย่าลงทุนนะครับอย่าทำเยอะ ทำงานแค่6 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นถึงแค่มืดเลิก กลางวันนอนกลางวันนะครับแค่นั้นนะครับ เวลาที่เหลือเนี่ยให้ธรรมชาติเขาทำงานธรรมชาติคือจุลินทรีย์ไส้เดือนแมลงหางหนีบจิ้งหรีดอะไรต่างๆที่เขาอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ให้ธรรมชาติเขาทำงานนะครับเราอย่าไปแย่งธรรมชาติทำงานนะครับ เพราะว่า เราอัดให้เขาแล้วเราสร้างพื้นที่ให้เขาแล้วเนี่ยให้เขาทำงานเต็มที่เราแค่ดูแลอยู่ห่างๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดกล้วย หวีนี้ไปนะครับ อยาก จะส่ง ให้สมาชิกได้ลองชิมดูจริงๆนะครับว่ามันอร่อยขนาดไหนนะครับมันจะต่างกับกล้วยที่ปลูกแบบเคมีเนี่ย คนละเรื่องคนละราวเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อท่านลองปลูกดูครับ กล้วยพันธุ์ไหนก็ได้ปลูกแบบเนี้ยลองชิมดู ใช้เวลาไม่เยอะครับเนี่ย6 เดือน7 เดือน8 เดือนก็ได้กินลูกแล้ว นะครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ย6 เดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มถอดปลีแล้ว8 เดือนเนี่ย จะได้เก็บผลละ ลองดูไปถึงปีครับ ปลูกกินเอง ปลอดสารพิษ 100% ดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อร่างกายด้วยนะครับ อร่อย หนักเลย หนักมากรับไม่ไหวครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ